วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับแนวทางการทำไอเทมนะครับสำหรับสายฟรีนะครับสายประหยัดนะครับเพื่อใช้ในการผ่าน map ที่ 2 ว่าทำยังไงนะครับ ก็ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับไปครับ
หรือว่าเล่มละ6 ล้านครับอันนี้ mod map ไหนครับอันนี้บอส map 2ครับ map 2ตอนช่วงประมาณเวล35เนาะนี่ตัวเด็ก มาทำรีวิว
เอ้ยเอาว่า ต้องผ่าน ต้องกดยาเด้งหน่อย โอ้ดอกเนี้ยแหละ ต้องตายบอสต้องตายเรียบร้อย แอนิเมชัน skill แก้ว เลือดไหลโอ้ โอ้โอ้ my god โอ้ ต้องผ่านรอบเดียวรอบเดียวพอแล้วขี้เกียจเล่น ตายซะ ใช่ทันทีเดี๋ยวค่อยลง ใช่นี่ตัวนี้จะเป็นแบบ3ไปแล้วตัวสุดท้ายแล้วบอสตัวสุดท้ายแล้ว เป็นไงบ้างครับ การค้า กับการแบบต้องบอกว่าผลประกอบการในสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับร้าน ACK Game Top Up Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง 30% บวกบวกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ RoV PUBG หรือว่า ROX รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Top Up Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบเล่นเกมที่ต้องปล่อยบอทปล่อยฟาร์ม auto AFK ไว้ วันนี้ผมมีตัวช่วยมานำเสนอ นั่นก็คือแอป UG Phone แอป Cloud Phone ที่เปรียบเสมือนมีมือถืออีกเครื่องนึง ไม่ต้องพกพานะครับไม่ต้องชาร์จแบตแล้วก็ไม่ต้องเปิดไว้ให้แบตเสื่อม ก็สามารถเล่นเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Mobile Cabal Mobile รวมถึงเกมอื่นๆที่เราต้องปล่อยบอท AFK ไว้ก็สามารถเล่นได้ และบอกเลยว่าแอปนี้ราคาถูกมากเพียงแค่200กว่าบาทต่อเดือนนะครับรวมถึงถ้าใส่โค้ดส่วนลดก็สามารถลดได้อีกนะครับจัดเลย สวัสดีครับพบผม RLengGiMiNG นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับแนวทางในการผ่าน map 2นะครับ นะครับให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับโดยเฉพาะสายฟรีแล้วก็สายเติมน้อยนะครับเพราะว่า เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเล่นปัจจุบันผมก็เล่นเป็นสายฟรีนะครับไม่เติมสักบาทนะครับเพื่อเป็นแบบว่าแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับว่าเล่นยังไงถึงจะไปได้เนาะซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับทั้งแนวทางการทำของรวมถึงแนวทางการทำของนะครับแนวทางการเทคนิคในการผ่านบอสต่างๆนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันก็ตอนนี้ผมก็ไป map 3แล้วนะครับตอนนี้ไป map 3แล้ว นะครับ ไป map 3แล้ว นะฮะ ก็ทำของรอบเดียวแล้วก็ลุยยาวไปเลยนะครับความช้าใช้เวลาประมาณ2วันนะจากที่เริ่มดันบอสตั้งแต่แมงมุมเนาะนะครับความช้าก็คือตีมอนนั่นแหละนะครับตีมอนเนาะซึ่งของที่ใช้ในการผ่านนะครับผมจะใช้แค่ ตอนนั้นเนาะนะครับเมื่อวานดู stream วันที่6กับวันที่7ได้นะครับจะมีแค่ของเขียวฝั่งนี้นะครับแล้วก็ของ เขียวฝั่งนี้นะครับแล้วก็บอสตัวสุดท้ายมีของฟ้านี้เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับของ map 2เนาะตัวสุดท้ายของ map 2แล้วก็อันนี้ใช้แค่เป็นบวก1บวก1นะครับพอดีอันนี้ได้จากกิจกรรมตีบวกมาเนาะก็ใช้ของประมาณนี้นะครับโอเคก็ หลักๆนะครับเรามาพูดกันเลยดีกว่าก็ก่อนที่ไปเข้าสู่แบบ ความสำคัญในทั้ง3เรื่องนะครับผมต้องอธิบายก่อนว่าเกมเนี้ยในการผ่านด่านนะครับ บอสเนี่ยมันจะมีอยู่3เรื่องก็คือหลักๆมันจะมีอยู่3เรื่องก็คือ1เลย status นะครับ2นะครับก็คือเลเวล3ก็คือเทคนิคในการผ่านบอสแต่ละตัวนะครับก็อาจจะมีเทคนิคนิดนึงเพื่อให้เราง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องแบบเติมอัดอย่างเดียวเราก็สู้ไปตรงๆแล้วชนะเลยนะครับโอเคก็เรื่องแรกเนี่ยเรื่องของ status เนาะ status ของเราเนี่ยยิ่งตัวละครเรา stat นะครับเก่งเยอะเท่าไหนเนี่ยเราก็จะผ่าน quest หลักไปได้เยอะเท่านั้นเนาะเพราะว่าบอสมันจะโหดขึ้นเรื่อยๆมอนที่เจอใน quest ก็จะโหดขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับซึ่ง stat ที่สำคัญนะครับจะมีอยู่3อย่างนั่นก็คือ1นะครับการโจมตีนะครับการโจมตีเนี่ยผมขอรวมหลายๆ stat เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าแม่นนะครับค่าโจมตีเนี่ย damage อะไรพวกเนี้ย ไม่ดิพวกค่าโจมตีโจมตีเร็ว skill นะครับ damage critical นะครับความเร็วโจมตีนะครับพวก damage ทั่วไปอะไรพวกเนี้ยผมขอรวมเป็นเรื่องเดียวนะครับแล้วก็ stat ที่2ที่สำคัญก็คือค่าแม่นนะครับค่าแม่นขอแยกมาเพราะว่าแม่นเนี่ยมันสำคัญมากนะครับความจริงมันมีค่าแม่นเนี่ยมันแยกย่อยมานิดนึงก็คือมันจะมีแม่นเฉยๆแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มีค่าแม่นยำเวทเนี่ยสายเนี่ยของผมจะเป็นเวทแม่นยำถ้าเป็นเพื่อนตีใกล้นะครับก็จะเป็นพวกดาบโล่ดาบ ใหญ่ดาบโล่ดาบใหญ่อะจะเป็นตีใกล้นะครับระยะแม่นระยะใกล้ของพระพาลาดินนักเวทนะครับสองสายจะเป็นเวทนะ อันนี้ก็สำคัญใช้ได้เหมือนกันเนาะนะครับในการบวกค่าแม่นนะครับแล้วก็มีอีกแม่นหนึ่งซึ่งอันนี้ไม่จำเป็นก็ได้นะความจริงแม่นเนี้ยเปอร์เซ็นต์ทีแรกผมคิดว่ามันคือทำให้ตัวเนี้ยมันเยอะขึ้นแต่ความจริงไม่ใช่มันคือป้ายสถานะ ทำให้ศัตรูติดสถานะผิดปกติจากเราง่ายขึ้นเนาะก็ไม่จำเป็นนะครับโอเคแล้วก็ stat ต่อไปก็คือป้องกันนะครับป้องกันหลักๆเนี่ยคือป้องกันเนาะความจริงตอนนี้ผมเวลมาเยอะแล้วนะครับจากเมื่อวานเวล43มันขึ้นมานะครับ เนี่ยป้องกันตัวเนี้ยนะช่วยในการผ่านบอสทำให้เราแบบโดนบอสหรือมอนตีเบาลงนะครับอีกอันนึงก็คือหลบหลบนี้อาจจะช่วยได้บ้างนิดนึงนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่มันหลบบอสไม่ค่อยได้หรอกแต่หลักๆให้เน้นเป็นป้องกันนะครับ เนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับ damage นี่ก็รวมทุก stat เลยนะครับแล้วก็แม่นนะครับแล้วก็ป้องกันนะครับประมาณนี้อันนี้คือค่า stat ที่จะทำให้เราผ่าน quest หลักไปได้มากๆเนาะต่อมาในการทำของนะครับ ในการทำของทำไมผมถึงใช้ของเขียวนะครับต้องบอกเหตุผลก่อนก็คือของเขียวมันถูกนะครับส่วนใหญ่ของหลายๆอย่างที่ผมใช้นะครับจะเป็นของที่ซื้อในตลาดพอดีว่าอันนี้มันตีติดผมก็เลยเอามาใช้เนาะนะครับเนี่ยพวกเนี้ย อย่างอีกตัวหนึ่งผมจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นของในตลาดนะเพราะว่าของที่ craft เองตีแตกหมดแล้วนะครับเนี่ยซื้อในตลาดเนาะเนี่ยราคาหลักประมาณ10เพชร20เพชรนะครับซื้อในวันที่ของฟ้ามันยังราคา500อยู่ตอนนี้มันจะมีบางชิ้นที่100แล้ว นะครับโอเคนะครับของที่ใช้เป็นของฟ้าข้อดีนะครับมันก็จะมีในเรื่องของเวลาเราตีบวก6บวก7ติดเนี่ย นะครับมันจะตีมันถูกกว่าเนาะเราก็สามารถตีได้เยอะนะครับถ้าเป็นของฟ้าเราก็ไม่ค่อยกล้าตีนะครับ เวลาตีบวกข้ามมา6กับ7นะครับมันจะมีพวกอย่างเช่นอาวุธมันจะมีค่าแม่นมาเพิ่มนะครับ หมวกมันจะมีแม่นมาเพิ่มนะครับอีก2ถ้าบวก6ก็แม่น1บวก2ก็แม่นอีก2นะครับเนี่ยพวกเนี้ยอันนี้มีค่าหลบให้นะครับอันนี้มีความเร็วโจมตีนะครับแล้วพวกนี้มีวิ่งเร็วอันนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แล้วก็อันนี้ครับผ้าคลุมนะครับผมใช้แค่สีเขียวสีขาวนะครับนี่ได้ป้องกันมาต้อง3แต้มเลยนะครับ เนาะอันนี้ก็ดีมากๆบวกกับข้างบนอีกนะข้างบนนี่บวกทีนึงก็ได้มา1ข้างล่างได้1นะครับเนาะอันนี้คือตัวผ้าคลุมดีมากนะครับแนะนำเนาะก็ แล้วก็พวกอันนี้นะครับเวลาเนี่ยสร้อยกำไล2อย่างนี้นะครับแล้วก็ต่างหู ต่างหูมันแพงแต่ตอนนี้รู้สึกถูกแล้วทำได้บวก3นะครับ ผมก็ใช้แค่นี้นะครับเนี่ยบวก3มันได้แม่นมาอีก3เลยนะครับอันนี้ได้หลบอีก3นะครับอันนี้ถ้าบวกขึ้นไปเนาะบวก2บวก3มันก็ได้ป้องกันเพิ่มมาอีกนะตอนนี้ราคาถูกแล้วถ้าใครจะทำนะฮะนี่เพราะว่าต่างหูก็ยังแพงอยู่นะครับ แล้ววิธีการเลือกซื้อสินค้านะครับ มาดูเลยว่าเราจะทำชิ้นไหนความจริงไม่ต้องทำชิ้นที่ผมทำก็ได้นะครับอย่างเช่นอุปกรณ์หลักนะครับก็ลองดูชิ้นที่มันบวกแม่น2นะครับอย่างเนี้ย ผมก็จะดูเนี่ยราคา10เพชร20เพชรโอเคเอามาตีบวกได้นะครับก็มาตีทีแรกผมจะใช้ชิ้นนี้นะครับเพิ่งขายไปพอดีว่าใช้บวก7เนาะเพิ่งขายไป นี่น่าจะมีประวัติการขาย อยู่ไหมนะ ผมก็ขายของเยอะเนี่ยนะครับเพิ่งขายไปที่ได้ใช้นี้ในการผ่านบอสเนาะก็เลือกดูได้นะครับที่10เพชร20เพชรแล้วก็มาตีบวกขึ้น7เอานะครับวิธีตีผมตีทีละ2ชิ้นนะครับตีทีละ2ชิ้น นะฮะ เดี๋ยวผมตีเนี่ย ลองดูครับเมื่อกี้อาวุธเนาะต่อไปชุดเกราะนะครับชุดเกราะเนี่ยก็แนะนำเลยมันจะมีชิ้นหนึ่ง พวกเอาหมวกก่อนนะครับอย่างนี้จะง่ายกว่า หมวกอย่างเงี้ยนะครับได้เดฟเริ่มต้นต้อง8นะครับเดฟเริ่มต้นต้อง8เนี่ย ตอนนี้ เริ่มต้นต้อง8ใช่ไหมเนี่ยราคา17เพชรถ้าตีบวก5บวก6ก็ได้บวก6ได้ stat 15บวก7ใช่ไหมได้ stat 17นะครับเทียบเท่าของฟ้า ที่ stat def เยอะที่สุด นะฮะ เนี่ย เนี่ยเยอะกว่าด้วยเยอะกว่าบวก5พอๆกับบวก7ไม่มี7 7ไม่มีขายด้วยนะครับเพราะว่าเขาไม่กล้าตีกันมันแพงอยู่นะครับ เนาะก็ใช้ได้ชิ้นนี้เนาะเสื้อหมวกเนาะหมวกเมื่อกี้นะครับเนี่ยพวกเนี้ย17เพชรนะครับแล้วก็ต่อมาพวกของ ชุดนะครับชุดที่ผมใช้นี้เพราะมันได้หลบนะครับแล้วก็ได้ damage เวทด้วยลองดูสายเพื่อนๆ ถ้ามันแพงก็เลือกเป็นอันนี้ก็ได้หรือไม่ หลบ เนี่ยอันเนี้ย damage ที่ได้อันนี้ระยะเดียวนะครับ เนี่ยลองดู นะครับ เนี่ยลองดูที่มันถูกๆ10เพชรนะครับมาตีบวกเนาะเพราะว่าอย่างชุดตัวนี้ใช่ไหมถ้าตีบวกขึ้นไปนะครับ บวก7นะฮะมันได้ def 18นะครับเทียบเท่ากับเสื้อเกราะถ้าราคาถูกสุดตอนนี้ก็ เฮ้ยนี้800นะครับเฮ้ยนี้ได้เยอะอยู่นะโอ้แต่800เลยครับ <laughs> 800เลย นะครับก็ถ้าเทียบก็ อันนี้มันก็เยอะแล้วอะนะครับถ้าซื้อนี้น่าสนใจเนาะ ไม่มี บวก5มีไหมไม่มี ก็น่าจะเยอะแหละแต่ว่าถ้าใช้เสื้อนั้นก็ถูกดีนะครับประมาณ 200-300 ก็ตีน่าจะติดนะครับจากเรทที่ผมตีนะครับประมาณนี้เนาะอุ้ยอันนั้นน่าสนใจราคามันลงแล้วมันเริ่มลงแล้ว เพราะตอนที่ผมทำของขั้นต่ำไอตัวเนี่ยถุงมือเนี่ยมันราคา500ตอนนี้เหลือ100เดียว นะถุงมือผมก็เลือกเป็นตัวอันนี้นะครับ เนี่ยได้ความเร็วไอความเสียหาย skill เนาะ นะครับหรือใครจะเอาที่มันเป็นโอ้อันนี้ก็100ไม่คุ้ม นะครับ ก็เอาไปตีกันได้นะครับเนี่ยมันก็ได้ def เพิ่มได้หลบได้ damage เพิ่ม นะครับหรือว่าใครจะไปตีชิ้นละ100ก็ได้นะครับเอาตามสะดวกใช้บวก6ก่อนก็ได้นะครับตอนนี้ราคามันลงแล้ว ส่วนรองเท้าก็จะตีอันนี้ก็ได้นะเอาบวก6ก็ได้นะครับราคามันลงแล้ว หรือว่าจะมาใช้แบบผมก็ได้นะครับชิ้นละ10เพชร อันนี้ไม่เอานะทีแรกผมใช้อันนี้ไม่เอาละ แบนไม่ใช้ใช้เป็นวิ่งเร็วนะครับตีนี้ขึ้นไปก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับผ้าคลุมใช้ของขาวไปเลยครับ <laughs> นะครับเพราะเวลาตีบวกขึ้นมานะครับมันได้ stat เพิ่มนะครับของขาวก็ได้เพราะพวกนี้มันได้แม่นได้อะไรเยอะจริงแต่ว่ามันแพงนะครับเดี๋ยวรอมันลงก่อน ส่วนต่างหู ที่ดีสุด สร้อยอันนี้ผมดูผิดเนาะทีแรกไม่เข้าใจ stat นี้นะครับผมแนะนำเป็นชิ้นนี้เลย นะครับลด cooldown นะครับเหลือจะเอาป้องกัน1ก็ได้ เพราะเวลาตีบวกมันไม่เพิ่มนะตรงเนี้ยนะครับจะลด cooldown เพิ่ม damage ก็ได้แต่ว่าถ้าใครอยากได้ถึกก็ชิ้นนี้ครับ เนาะมันถูกนะครับที่เป็น def นะครับ ประมาณนี้ นะแล้วก็สร้อยไปแล้วต่างหูก็ชิ้นนี้เลยครับตอนนั้นผมซื้อมา99ตอนนี้ราคาลงแล้วหน้าตีบวกนะครับ ไปป้องกันเนาะตีบวกเพิ่มขึ้นไปก็ได้ป้องกันเพิ่มขึ้นไปอีกใช้สักบวก3ผมว่ายังมีโอกาสติดเยอะอยู่นะครับ เนาะติดเยอะนี่ประมาณแบบ4อันอาจจะได้บวก7นะครับ เนาะเยอะของผมนะ อ่ะแล้วก็อันนี้ป้องกันนะครับ แหวนไอ้กำไรเนี่ยผมแนะนำ2อันก็จะมีอันนี้นะครับเวลาตีบวกได้เนี่ยมันได้ป้องกันเนาะแล้วก็ได้คีด้วยแล้วได้หลบด้วยถ้าตีติดนะครับแล้วก็ชิ้นนี้ครับได้ damage นะครับความเสียหาย skill นะครับแล้วก็ได้หลบนะฮะลองดูนะครับตีบวก แล้วก็แหวนแพงมากผมตอนนั้นผมไม่ได้ซื้อนะครับไม่ได้ใช้ไม่ได้ใส่ด้วยนะครับแล้วก็ craft เอาตอนสู้กับบอสบทสุดท้ายไอตัวสุดท้ายนะครับของ map 2เนาะไป craft เอากันได้นะครับผมเลย craft เอามันแพงนะครับเพราะว่ามีของจะ craft อยู่แล้วก็เลือกที่จะ craft แหวนเพราะมันแพงสุดส่วนนี้ก็ craft เอาได้เนาะเอาแค่ mana ก็พอแล้วนะครับstat มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็ใช้ของชมพูเนาะสองอย่างนี้ใช้ของชมพูนะครับก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็แนวทางในการทำของต่อไปก็อย่างผมเองก็รอพวกของฟ้าที่มันราคาลงนะครับ ของฟ้าที่มันราคาลงเนาะนะครับเพราะว่าถ้ามันหลายเป็นราคาเป็นหลายร้อยผมก็ไม่ไหวเนาะเราสายฟรีก็ค่อยๆทำไปนะครับก็ลองดูประมาณนี้นะครับเนาะตีบวกการตีบวกมันช่วยเพิ่ม stat ให้นะครับเอาของถูกๆมาตีได้นะแล้วก็เดี๋ยวอันนี้คือเรื่องของอุปกรณ์และ stat นะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของเลเวลเวลาเรา level up เนี่ย ก็สำคัญนะครับเวลาเรา level up มันจะเพิ่มค่าแม่นค่าโจมตีแล้วก็ค่าป้องกันให้ด้วยเนาะนะครับก็ถ้าใครไม่ไหวจริงๆสู้ไม่ไหวจริงๆก็ ไม่ไหวจริงๆก็ยังไงดี ไม่ไหวจริงๆก็ นะครับเวลก่อนนะครับโอ้โทษทีนอนน้อยนะ stun เนาะก็เวลก่อนก็ได้นะครับไปทำเก็บ quest รองเนาะแต่ผมไม่ได้เก็บ quest รองเลยตอนไล่ map 2นะครับ ก็สามารถผ่านได้ผมจบประมาณเวล43อ่ะนะครับมาถึง map 2 map 3นะครับก็ลองดูนะครับแนวทางในการเล่นประมาณนี้สำหรับ งบน้อยประหยัดและถูกจริงๆนะครับผมไม่ต้องใช้ของฟ้าทั้งชิ้นใช้แค่ชิ้นเดียวอะตอน map สุดท้ายอะนะครับประมาณนี้นะครับก็เอามาฝากกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับใครมีคำถามอะไรนะครับก็สามารถพิมพ์มาสอบถามได้หรือมีข้อมูลอะไรแนะนำก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับซึ่งข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับสิ่งที่มาแชร์นี้นะครับได้เรียนรู้จากเพื่อนๆพี่ๆใน stream นะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอใน live stream นะครับสวัสดีครับแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ ครับส่วนเรื่องของแนวทางการผ่านบอสเทคนิคการผ่านบอสผมทำคลิปแยกไว้ให้อีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับผม